คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง 100% เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เพิ่นเข้าไปเด้อเด้ ไปฮอดทำพิธีกลางแล้ว จุดธูปจุดเทียน กับแก้ตัวนี้กับบังเอิญฮ้องเด้ เงียบจักเสียงอีหยังเป็นเสียงหยัง แต่ว่าก็บ่มีดอก เป็นแต่เป็นผีหลอก กับแก้ของตักตักตัก เอ๊ะ เป็นตาย้านเด้ เงียบอยู่เด้
เงียบสงัดแม่นบ่
จ้า ข้าน้อยเลยว่าเชิญมากินข้าวปลาอาหารเด้อ กล้วยอ้อยอีหยังกะ แก้วอีหยังอะ ผลไม้เอาไปครบเบิดหั่นล่ะ ข้าน้อยเลยว่าในโลกวิญญาณนี่บ่ต้องย้านเพิ่นดอก ถ้าเฮาเว้านำเพิ่นได้ เพิ่นจะบ่ว่าหยังให้เฮาดอก
อยากไปถ่ายทำเนี่ยเนาะ
เอ้ย ข้อยคิดฮอดว่าซั่นหัวหน้า ข้าน้อย ฉันละคิดฮอด คิดฮอด อันตาเรายังว่า โอ้ย คิดฮอดเพิ่นเนาะเฒ่า ถ้ามาทำนี่ ฮ้ายกว่าอันที่เพิ่นออกโทรทัศน์เฮานอนเบิ่งเด้นี่ ซั่น
แม่นแม่น
เพราะว่าบุกเข้าไปในลึกเด้ เพิ่นหาโพนใหญ่ เพราะว่าเพิ่นไปกลางเว็นเพิ่นเห็นโพนใหญ่ๆไว้แล้ว
ค่ะ
ไปกลางคืนมันจับพิกัดบ่ได้เด้
แม่นแล้ว
จักหนามเล็บแมว จักหนามเบญ จักหนามหยัง ล้มมาลุกคลุกคลานไปข้ามของหลักสีล้มกับปานนั้นนี่บาดนี้
บ่ย้านนี่
เอาก็จังเว้าให้หัวหน้าฟังนี่ล่ะ
เราบ่ให้เป็นของรักเรา
ก็ขอโทษเราตัว
เอ้ย ขอโทษ
ค่ะ ว่าโอ้ย ข้าน้อยมาบ่กลางคืนบ่รู้หยังเด้อ มาโคมเฮียนโคมซาน ขออนุญาตให้กันหลายๆ กะเทิงถือของมาให้กินนั่นล่ะ ของกินของไหว้ อาหารหวานคาวหลายๆนะ นำมาเด้อ ผู้ใดก็ดี นำมานำก้นนี่ล่ะ มากิน ก็เลยคิดว่า เอา ในโลกวิญญาณนี่ก็เว้าง่ายกว่าคนอยู่ตัวเนาะ คิดในใจว่า
ค่ะ
ก็บ่เป็นหยังเด้ ก็ดีอยู่ มันมืดเนาะ แนวบ่ฮู้จักทางเนาะ ปู่กะเอาเข้าไปลึกๆ ก็บ่มีหยังหาโพนจักโพนได้แล้ว เลี้ยวไปก็มีแต่หลักสีเขาเจ้าฝังไว้เนาะ เสาปูนแน่กับเสาบ่ปูนแน่ล่ะ โอ้ย เกิดมาก็ทันเคยเห็นก็
ค่ะ
หลอกซะเนาะผีว่าซั่น ไปฮอดเพิ่นลืมดอกไม้เด้ บัดสิตั้งพิธี เอานี่ล่ะ ปู่เฒ่าว่าลาวพายของดี ลาวก็หนักเนาะ จะไปขอนะ ลาวพายพระใหญ่ไป แล้วก็แม่ลาวก็เซาหาบหาบทำพิธีอยู่หั่นล่ะ บ่มีดอกไม้ดอก
ค่ะ
ดอกไม้ลืม เดี๋ยวไปก็มีแต่ดอกเข็มป่าแล้วเนาะ ขาวหลากๆอยู่
ค่ะ
แม่แอว่า โอ้ คือดีแท้ เฮาว่าลืมดอกไม้เข็มกะหลาย ดอกเข็มป่าแล้วอยู่หั่นทำพิธี ปู่ก็ขออยู่ ขอบ่ทันโดน กับไก่อันกับแก้ก็ฮ้อง ฮ้องแล้วล่ะก็ให้ไวๆเด้
ตอนทำพิธีอยู่หั่น
จ้า
กับแก้ฮ้องขึ้นมาทันที
แม่น มันอยู่ต้นไม้ใหญ่พุ้น ถ้าเฮาเอาอัน ถ้าทีมงานเฮาไปนี่
ปัญหา
จะเป็นตาย้านก็อยู่ในโทรทัศน์ที่พวกฉันเบิ่งไปเรื่อยๆนะ
ค่ะ
พวกที่เขาถ่ายเขาก็ส่วนมากเขาจะบ่แม่นแท้ปานใดเนาะ อันนี้มันของแท้เนาะ มืดก็มืด กับแก้ก็ฮ้อง เอา คือฮ้องไวแท้ซั่นค่ะว่า
กับแก้ป่าบ่ครับ
จ้า กับแก้ป่าเด้ มันอยู่เทิงต้นไม้ใหญ่พุ้นเด้ ก็เลยบอกเพิ่นมา มาอัน เอาของมาเซ่นมาไหว้ พากันมากินเด้อ ผีสัมภเวสีทั้งหลาย ผู้บ่มีญาติ ผู้มีญาติ ก็มากินนำกันทั้งหลาย บ่เป็นหยังดอก เฮามาเป็นญาติมิตรกัน หาแนวมาแลกเปลี่ยนกัน เพราะว่าเฮาก็ขาดปัจจัยทั้งหนึ่ง เพิ่นก็ขาดแนวหนึ่งแม่นบ่
ค่ะ
ก็ดีอยู่เด้ ก็ดีดีกับแก้ก็เซาฮ้องก็ทำพิธี บ่พอชั่วโมง เพิ่นก็ว่าเพิ่นได้แล้ว เพิ่นก็บอก เซาซา มันได้แล้วว่าซั่น ยายมาถ่ายรูปเอาแม่ว่าเก็บไปไว้ว่าซั่น เพิ่นว่า
ค่ะ
เอาคือให้ไวแท้อาจารย์ ข้าน้อยเลยว่าถ้ามีอัน คือเพิ่นเว้าอยู่ในนี่เนาะ รอบหน้ารอบในก็สิมาเซ่นไหว้ใหม่ เอาหลายกว่าเก่า เอาตามจุดประสงค์ เอาให้มันอิ่ม ให้มันอิ่มล้นเหลือสู่ผู้สู่คนพุ้นล่ะว่าซั่น ออกมาหลงทางนี่บาดนี้เนาะ มันจำบ่ได้เด้ มันสิเป็นจั่งใดหลงทาง
แต่ว่าหม่องไปขอไปทำพิธีนี่ เห็นไว้แต่ยามกลางเว็นแล้ว
อาจารย์เพิ่นไปเห็นไว้แล้ว แต่หลายมื้อแล้ว มันเป็นโพนใหญ่ๆ เพิ่นหาโพนบ่พ้อ เพิ่นก็เลยไปอยู่ในคลองน้ำ เพิ่นก็มีต้นไม้ใหญ่ก็มีโพนอยู่ดอก แต่ว่าสิบ่มีเฮือนหน่วยนั่น บัดนี้เขาเจ้าก็เลยอัน เพิ่นเฮ็ดแล้วออกมา มันหลงเรื่อยๆเนาะ ไปเรื่อยๆ ลึกไปเรื่อยๆ
ค่ะ
อันฉันเลยว่า
เป็นจั่งใดคือมืดแท้เนาะ
อันเจ้าปู่เจ้าตาเอ้ย พาออกในทางใดก็ดี มันเหลียวบ่เห็นใด เห็นแล้วแต่ฟ้าออดหลอดเนาะ
ค่ะ
กันย่างไปประมาณ 3 4 5 เมตรนี่ก็แจ้งว่าเราได้ละก็ได้ทางออก ว่าบ่ปาฏิหาริย์ก็เพิ่นก็ซอยเฮาอยู่ตัว เพิ่นได้กินดีเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าความหวังของเฮากับตัวนี้ล่ะ เพราะว่าจะแม่นบ่
ตัวใดล่ะแม่
ปู่ให้เพิ่นนี่ติ
ให้เบิ่ง แต่ว่าแม่เว้าสู่ฟังนำแน่จ้าล่ะ
โอ้ย
แม่เห็นเป็นหยัง
แม่ก็สิเห็นเป็นคือเฮาวันมามื้อแรกนั่นตัวเนาะ
06
ที่เป็นปริศนาเนี่ยก็ตัวที่ว่า มันมีใส่ใน
คล้ายๆกับมีใส่ในคือเลข 1 ไทย
ตัวใส่ในตัวนี้ แต่เพิ่นบ่ทันได้บวงสรวงปู่นี่ จะมาตลอดตัวใส่ในนี่ ตัวเป็นปริศนาตัวนี้ล่ะ จ้า ตัวใส่ในนี่ ข้าน้อยเลยเบิ่งตอนแรกก็เลยว่า เอ้า ตัวนี้ก็ยังมาเป็นปริศนาอยู่เนาะ มาคนละทีปคนละอำเภอก็ดีก็นำมาเป็นปริศนา
ค่ะ
ปู่เลยว่าปริศนาเฮาก็บ่ได้ยาก เพราะว่าเฮาจับจุดได้แล้ว ตัวนี้ปริศนามันจะเป็นตัวปลอมตัวเลขก็บ่รู้จักเนาะ มันจะออกมาเป็นหนึ่งแล้วว่าต้องจับจุดตัวนี้จ้า
หนึ่งไทย หนึ่งไทยเนาะ
แม่น หนึ่งไทยหนึ่งขอม เลขมันก็จะมาตัวนี้ล่ะ ตัวสองตัวหนึ่งก็สิเป็นตัวเฮาเบิ่งอยู่นำเก่าเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเฮาก็บ่เคยเอา ก็เป็นเสี่ยงดวงไปหั่นล่ะ เพิ่นมาแต่ว่าก็สิเบิ่ง
นี่อีกจัก แม่นบ่แม่
จ้า
แม่ตีได้จังซี่บ่
ก็สิจังซี่ล่ะ ก็สิเอาหนึ่งใส่
เอาหนึ่งใส่บ่
แม่น ตัวปริศนานั่น ตัวใส่ในน่ะ มันจะเป็นหนึ่งเด้
เอา 160 บ่ใส่
ก็สิแม่นตัวนี้ล่ะ ตอนที่แรกมันหันหัวเป็นหกเด้
ค่ะ
แต่ว่าเฮาก็ตีได้สองทางเป็น
ค่ะ เก้าเนาะ ยกใส่กล้องให้เบิ่งแหน่ค่ะ
จ้ะ คันมีก็สิมีตัว
บ่มีหนึ่ง
บ่มีหนึ่ง บ่มีหนึ่ง คุณแม่เราตีเอาหนึ่ง
อ๋อ เพราะว่าตัวนี้มันหลายครั้งแล้ว มันจะเอาเป็นหนึ่งมาพา งวดนั้นมันจะเป็นใส่ใน
ค่ะ
แล้วก็เป็น 5 เป็น 6 อยู่นี่เนาะ
ค่ะ
มันก็ออก พอได้ฝันว่ามันบ่มีซุมนี้ มันจะเป็น 91 บ่ เลขออก 19
ค่ะ
แสดงว่าตัวหมุนๆ ใส่ในเนี่ยจะเป็นหนึ่งตลอด
ตามที่แม่สังเกตมาแม่นบ่
จ้า หนึ่งตลอดแล้ว
จังซั่นก็สิเป็น
160
160
106
ค่ะ
หรือว่า 610 เนาะ
จ้า ตัวสามตัวนี่ล่ะ ตัวนี้สิบ่เป็นศูนย์ดอก ตัวใส่ในนี่จังไดก็ต้องบ่เป็นศูนย์ ถ้าซาสามสี่ครั้งมานี่เนาะ
ค่ะ
ตัวนี้ล่ะ ตัวพาหมู่บ่ถืกจักเทื่อนี่
ตัวพาหมู่
จ้า มันก็เลยจับติดแล้ว
เป็นปริศนา
เพิ่นแล้วว่าปึก
อิ่มบ่ล่ะ พากันอิ่มบ่
เขาเจ้าก็เลยว่า
อิ่มจ้า
หลายบาดนี้ก็สิ
เอาไว้นี่ล่ะจ้ะ
หลังจากเพิ่นบวงสรวงทำพิธีหยังเสร็จเรียบร้อย
อ๋อ
เพิ่นก็สิให้อยู่
มีอยู่ ปลาทูหอมมีอยู่
ให้อยู่ เพิ่นว่าทำพิธีเรียบร้อยนี่ก็ดี แล้วเพิ่นก็สิไปเบิ่งอีกอยู่ดอก ก็สิฮอด
คุณแม่เราสังเกต เราอยู่นี่ประจำ เห็นหลาย ส่วนมากคันเป็นแบบคือ เลขศูนย์มีใส่ใน
จ้า
หนึ่งทันที
เป็นหนึ่ง
จ้ะ คุณแม่ก็ได้นำอยู่ ก็ได้พอได้กินได้ทาน เราบ่ได้ซื้อว่า
ครับ
อันเฮาทุ่มหลาย เฮาก็เสียใจดีถ้าบ่ถืกเนาะ
แม่น ค่ะ แม่น
ก็ได้อยู่ ได้พอได้กินได้ทาน ได้พอบ่หนักใจปานใด แต่ว่าผู้เพิ่นแปลที่เป็น 00 00 มันมักจะบ่เป็นศูนย์ตัวน่ะ ตัวใส่ในน่ะ จะบ่เป็นศูนย์ เพราะว่าประจำเลยล่ะ เมื่อคืนนี่ปู่ว่าเฮาบ่ต้องติดใจเลย ตัวใส่ในเฮาจับติดแล้ว มันหลายครั้งแล้ว มันจะมาเป็นหนึ่งทันทีแล้วว่าเนาะ
ค่ะ เฮาก็เอา 160
เอาหนึ่งใส่นำแน่
106 แบบนี้ละ
แม่น แม่นกับศูนย์เท่านั้นล่ะ
ค่ะ
ถ้าเล่นสองตัวก็ 06 60 ก็คิดว่ามันสูงก็ต้องเป็นเก้า บ่เป็นแปด บ่เป็นเจ็ด เป็นหก โอ้ บ่เป็นเจ็ด เป็นหยังดอกทุกวันนี้ ตัวนี้นะ
เป็น 901 ก็ได้เด้อล่ะ
จะได้แต่เป็นแต่เก้า ถ้าเฮากลับสองด้านเนาะ
ค่ะ
แม่น
คุณแม่เราให้แนวทาง
สองมาแล้ว ภูมิเลยดิ มันเหมือนกัน ภูมิตัวนี้ก็ศูนย์เนาะ 060 006 ภูมิตัวนี้ก็เฮาว่าตัวเดียวก็ได้ แต่ว่ามันผิดแต่ตัวหนึ่งจะมีใส่ในเนาะ
เออ
ตัวใส่ในนั่นล่ะ
แม่น
ตัวสำคัญนั่น ถ้าจับสามงวดติด สี่งวดติดจะเป็นหนึ่งทันทีล่ะ สองสามงวดมันจะไม่เป็นหนึ่ง ผู้ว่าบ่ต้องสงสัยดอก แต่ว่าก็เพิ่นสิย้ำอีกจักภูมิอยู่ดอก ก่อนจะมื้อโชคดีเฮาเนาะ
ครับ
ถ้าสามภูมิก็คือชัวร์ล่ะ คืองวด
เพิ่นสิไปขออีกภูมิหนึ่ง
ถ้างวดที่เพิ่นเคยไปเอานะ สามงวดซ้อนนะ เพิ่นจะเอาสามภูมิจะตรงเป๊ะเลย แต่ว่าถ้าผู้มักทุ่มก็สิได้เงินใช้ย้อน หลายอยู่หลายแสนที่ผู้เขาเจ้าได้ บ้านเขาเจ้าก็
ค่ะ
อันบ้านหนึ่งก็บ่ถืกสามคนสี่คนจังซี่นะ
เออ อันนี้ได้สองภูมิแล้วบ่ครับ ที่เพิ่นขอ
ค่ะ สองแล้ว สองตัวคล้ายๆกันแล้ว แต่ว่าเพิ่นว่าเปิดแล้วแหละ เปิดแล้วดวงก็สิไค เอาไว้หั่นละหนูแม่จะเก็บดอก แต่ว่าคิดว่าจะทดลองอีกอยู่จักภูมิ เพราะว่าปู่เพิ่นนั่งเบิ่งว่ามันมีภูมิหนึ่งจะให้อีกอยู่
โอ้
ถ้าเพิ่นอยากให้ไปทำบุญให้ เพิ่นเคยมาเข้าฝันพ่ออยู่ว่าทำบุญให้แน่ เพิ่นก็บอกเลข แต่ว่าอันบารมีเพิ่นบ่ถึง เพิ่นก็บอกบ่ถึง เพิ่นก็เลยอยากให้พ่อทำบุญให้ เพิ่นตายไปหลายปีแล้ว ปู่เลยนั่งเบิ่งให้ ปู่ก็ขนหัวลุกยากโลด เพิ่นว่าสิให้อยู่ แต่ว่าทำบุญให้เพิ่นแน่ เพิ่นก็มีพี่น้องอยู่นี่ล่ะ อยู่บ้านดงหม้อทองนี่ล่ะ ก็เลยว่าสิไปเบิ่งใกล้ๆ แม่นคุณยายนี่ล่ะ บ่เทื่อตรงเป้า ตรงประเด็นตัวนี้ก็ ผู้ใดคิดว่าสิเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็พอได้เสี่ยงอยู่ ลองเบิ่งซะก่อน แต่เก่าเพิ่นก็ มันก็พลาดมากะสองงวดนี่ คันเฮาเดาถูกก็ถูกเนาะ แต่ว่างวดก่อนๆ เพิ่นบ่ได้เดาดอก
เป๊ะเลยบ่
จ้า พยายามว่าเพิ่นสิเปิดให้แล้ว เพราะว่าครูบาอาจารย์ใหญ่ผู้ใหญ่เพิ่นก็เปิดบารมีให้แล้ว เพิ่นเปิดให้เฮ็ดให้สร้างแล้ว เพิ่นว่า เพิ่นก็สิมีคนทางนอก พาผู้มีบุญวาสนาสะพานบุญเขามาสร้างให้ การเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเพิ่นก็ อาจารย์ผู้เพิ่นเคยไป เพิ่นก็เดินเส้นทางของเพิ่นเนาะ เพิ่นก็พยายาม เพิ่นก็ยังสงสัยอยู่ แต่ว่าเมื่อคืนนี้เพิ่นไปมาก็แยกทางกันแต่พุ่นล่ะ คิดว่าเพิ่นสิย้ำอีกอยู่ดอกครั้งหนึ่ง ต้องสาม แต่เก่าก็สามเนาะ ถ้าบ่แม่นเพิ่นจะมาเข้าฝันอยู่เด้ บ่แม่นดอกเด้อ เพิ่นจะว่านะ เพิ่นจะมาเข้าฝันพ่อนี่ล่ะ พ่อเป็นคนคิดว่า เพิ่นจะว่าบ่แม่นเด้อตา เอามาแล้วสองภูมิสามภูมิบ่เข้าเด้อ มันจะเป็นตัวนั้น สิว่าซั่นนะ
ค่ะ
จะเป็นตัวนั้น คือรอบนั้นสองภูมินี่ ว่าแม่นเอาบุญที่คนมาเบิ่ง เพราะว่ามันติดๆ มาหลายงวดแม่นบ่ มันก็ดังดังดัง ซ้ำนี่ ผู้ข้ายังรับแขกบ่ทันหวาดทันไหวอยู่ แต่งพามันก็หลายพาเนาะ
ภูมิใดแม่ ภูมิอยู่วัดเฮานี่
ภูมิตรงนี้แหละกับภูมิอยู่ในนั้น
ภูมินี่หมายถึงภูมิโพนนี่บ่ครับ
ค่ะ ภูมิโพนนี่ แต่ภูมิในนั้นนั่นมันจะเป็นหลืบถ้ำ อ๋อ ย่างเข้าไป
มีภูมิอยู่บ่ข้างในทางพุ่นอีก
มี ที่เอาถือประจำนั่นล่ะภูมินั่น สามงวด
อยู่ใกล้ๆ นี่บ่ครับ
จ้า อยู่ใกล้ๆ นั่น
โอ้ บ่ได้เข้าไปเมืองเนาะ
มื้อวานนี่อั่น มื้อหัวหน้ามา คุณยายว่าสิพาเขาไปเบิ่งอยู่ เพิ่นว่าเพิ่นจะ
เฮาต้องมาแต่เช้า
มันบ่ไกลดอก ใกล้ๆ นี่ล่ะ
อ๋อ ย่างไปตอนนี้ได้บ่ซั่นค่ะ
ย่างไปตอนนี้ก็ได้
มันบ่ไกลแม่นบ่
บ่ มันก็ไปอย่างไป ย่างไป มันจะเป็นหลืบหิน ปู่ก็จะเข้าไปทำสมาธิอยู่นั่น สามงวดสี่งวดซ้อนเด้
ค่ะ
แต่ว่าใกล้ปู่เพิ่นบวงสรวง เพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่ในนี่ เพิ่นก็บ่ปล่อยปานใดเนาะ
ปู่เต่านี่บ่ครับ
ปู่เต่าเฮานี่ล่ะ เพิ่นก็ คันปู่นั่งสมาธิลาวก็สมาโลดดอก ปู่ขาวปู่แดงปู่หยังเพิ่นนี่ ถ้าเฮาเซ่นไหว้หยังอยู่นี่ เฮาก็ต้องเอิ้นเพิ่นมาเด้ เซ่นไหว้หยังก็อย่า เฮาก็ต้องเอิ้นเพิ่นคือเก่า เฮาก็ต้องเอิ้นเพิ่นมาเป็นผู้อันสักขีพยานคือเก่า นี่ย่างพาเพิ่นไปเบิ่งก็ได้จ้ะ แต่ว่าหม่องนี้เพิ่นเมื่อยเพิ่นล้าเพิ่นพักซะก่อน แต่ว่าเพิ่นก็สิให้อีกอยู่เด้ นี่หม่องนี้ค่ะบ่ได้สาม ผู้โตสามแปลว่าเป็นคือโตสองเป๊ะๆโลดนี่ บัดมื้อนั้นเอาสองภูมิคล้ายๆกัน แต่พอเลยมาเพลเราก็เลยนอนอยู่พุ้นนั่นล่ะ ปู่เลยสักไม้กระเท้ามาบอกว่าสองภูมินี่บ่เข้า เลขบ่เข้า มันสิเข้า มันสิออก 91 เด้อเพิ่นว่า ก็ไม่ออกมาจังหันยามมื้อเช้าหลาย ตาเราก็บอกให้หมู่ฟังเด้ เลขบ่ออกเด้อ เอามื้อวานนี่อย่าพากันซื้อเด้อ ผู้ใดซื้อผู้นั้นเสียเงินว่าซั่น เลขสิออก 91 ตาว่า
เออ
มันก็ออก 19 เนาะเลข ก็สิบอกตรงว่า 19 เพิ่นก็ย้านเพิ่นผิดศีลบ่ซั่นดอก ก็เลยออกเลขก็เลยออก 19 ล่างนะ ก็ถือว่าแม่นอยู่ ปู่ก็ดี แต่ว่าผู้เพิ่นซื้อหลายเพิ่นก็ซื้ออยู่
ผู้คนเงินหลายเนาะ
จ้า ผู้เพิ่นเดินทางสายนี้เพิ่นก็เดินตลอดนั่นล่ะ แต่นี่ก็อยากเต็มหลายแล้วเดินี่
ตัวใดครับ
ตัวนี้ล่ะ ตรงเต่าน้อยนี่ก็ดี
ตัว 600 นี่
จ้า แต่มื้อคืน ตัวมื้อคืนนี่บ่ทันได้เงียบ มามื้อเช้านี่ก็เงียบอยู่
ค่ะ
เพิ่นก็ถามอยู่ ข้าน้อยก็บ่ทันได้ดูออกว่าเป็นจังใด ให้ปู่เพิ่นเป็นผู้ว่า
โอ้ ตัว 600 นี่อั้นแล้ว
คนซื้อหลายเลยเด้ เห็นเพิ่นมาโซกันอยู่นี่ แต่ว่าข้าน้อยก็บ่ทันได้ซื้อจักบาทดอก ก็แล้วแต่ดวง วันบารมีเฮาสิได้ซื้อ เฮาก็ต้องได้ซื้อ แต่ว่าตัวมื้อคืนนี่ ปู่ว่าทรงเงียบๆไว้ก่อน เดี๋ยวสิพิจารณาเบิ่งว่าซั่น
900 พอว่า 900
นั่นมาแล้ว เฮาก็ซื้อ 900
ซื้อก็สิซื้อซ้ำ 50 คูณ 50 100 คูณ 100 นี่ล่ะ เพราะว่า
แม่นอยู่
อันอาจารย์อยู่ที่เพิ่นเดิน เพิ่นเรียนมาสร้างครู ปู่นี่เพิ่นก็บอกว่าจะได้ไปเรื่อยๆ ตัวใด
แม่สรุปให้แหน่จ้าว่าเลขที่แม่ตี ที่แม่เบิ่ง ที่แม่ปู่เคยอยู่นำปู่เนาะค่ะ ที่สิสามารถแปลตัวที่ว่าบังไว้ มีตัวใดแน่ก็จ้า
ตัวบังก็ได้เป็นแต่หนึ่งนั่นล่ะลูก เป็นหนึ่งตัวเดียวค่ะ หนึ่ง ที่เป็นหลุดออกจากหนึ่งก็มาเป็นศูนย์ จะบ่เป็นตัวอื่นดอก
ค่ะ สรุปเป็นตัวใดก็จ้า หนึ่งอิหยังก็
เป็นหนึ่ง
10
ถ้าเฮาสิออกจากกันก็ 106
106
006 เท่านั้นล่ะ ก็กลับเอาเท่านั้น
ค่ะ
ตัวที่ไม่ใส่ในน่ะจะแปลได้เป็นหนึ่ง หนึ่งตัวเดียวจ้ะ เพราะว่า
เป็นได้แค่หนึ่งกับศูนย์ สิเป็นตัวอื่นบ่ได้
แม่น ตัวอื่นบ่ได้
หกกับเก้าแม่นบ่ค่ะ
หกน่ะก็สามารถจะเป็นเก้าได้เนาะ แต่ว่าตัวออกมาจากขันจานเลยเมื่อคืนน่ะมันจะเป็น
เนี่ย ผมก่อนนะ กล้องผมบ่เห็นบ่
ตัวมีใส่ออกก่อน
ค่ะ
ตัวศูนย์อยู่กลาง มันจะเป็นหก นำหลัง มันจะบ่ไวขึ้นเป็นเก้า เห็นบ่
ค่ะ
ตอนที่มันลอยอยู่ในน้ำในขันฝาบาตรเราตอนแรกนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น่ะมันจะมาทรงนั่น บัดเพิ่นก็เลยยกว่า เอาคุณยายถ่ายโทรศัพท์เอาอะนะ คุณยายว่าบ่ถ่ายก็ได้ดอก รู้จักอยู่ดอก ก็มันไปเรื่อยๆ มันก็สิ้นละเนาะ นั่นล่ะ ก็เลยว่าบ่ถ่ายก็ได้ดอก อาจารย์เก็บไว้โลด มันก็จังงั้นติ่งออกจากน้ำแตกกันสะดอก
โอ้
ตอนแรกมันจะเลี้ยงตัวนั้นล่ะ ตัวใส่ในล่ะก็ศูนย์ล่ะก็หก
โอ้
มันอยู่นั่น มันจะมาเลี้ยงนี่ทีแรก เพราะว่าเฮาภาวนา เฮาจุดธูปสามดอก เฮาจะบอกว่า
นั่น
ขอสามตัวเลขท้าย รางวัลที่ 1 มันมีหกตัว ขอแค่สามตัวเลขท้ายของเรา รางวัลที่ 1 น่ะ งวดวันที่ 16 เมษา พ.ศ. ก็บอกเพิ่นไป ให้ชัดๆ เจนๆ เด้อ อย่าปิดอย่าบัง กับเพิ่นไป